แสดงว่าเจอของดีแล้วดิ นั่นไง นี่ครับ เป็นไง เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือครูพันเสือช่องที่จะพาทุกท่านกิน เที่ยวเลี้ยวไปแคมปิ้ง แล้วก็ซิ่งไปกับกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ไปกับผมสำหรับทริปนี้ครับเป็นทริป one day trip นะครับผมจะพามาชมเห็ดแชมเปญนะครับที่นี่เลยครับศูนย์การศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวนะครับเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับเห็ดเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ตามผมมาเลยครับ ข้างในเลยครับ ครับจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปที่น้ำตกเจ็ดคดเหนือประมาณ1กิโล200 เมตร ก็คือ1โล200 เมตรนะครับ เฮ้ย เจอแล้วครับ เข้ายังไม่ถึงเลยเจอแล้ว นี่ครับ เห็ดแชมเปญ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างใน ระหว่างทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ควรจะใส่รองเท้าผ้าใบ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้รอบข้างนะครับ มีแต่เสียงธรรมชาติ เดี๋ยวสักพักจะได้ยินเสียงหอบครับ <laughs> เปลี่ยนจากเสียงธรรมชาติเป็นเสียงหอบ ไอไปก่อน ตะกี้ได้เห็นไปบางส่วนแล้วนะครับ มาชมกันครับว่าภารกิจวันนี้ จะสำเร็จไหม จะเจอไหม ครับ ตะกี้เสียงธรรมชาติใช่ไหมครับ ตอนนี้เสียงหอบครับ เจอไหม เห็นอะไรไม่รู้ เจอแล้วครับแต่ไม่ใช่แชมเปญ เห็ดขาวๆแยกสองทางครับตอนนี้ น่าจะไปทางนี้ทางที่คนเดินบ่อยๆมันจะต้องโล่งเตียน ตรงนี้ก็ขึ้นดอกหนึ่งนะครับ
auto focus ไม่ได้
ก็เหมือนเห็ดทั่วไปครับที่ขึ้นตามขอนไม้ แต่ที่มันน่าสนใจก็คือมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ
มันต้องขึ้นตามแบบข้างบนอย่างเงี้ย
ครับ นี่เป็นเหมือนเป็นฝูงมดนะครับกำลังขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ เยอะมาก เรื่องการเดินนะครับก็ต้องระวังนิดนึงเพราะมีต้นไม้บางชนิดนะครับที่มีหนามเมื่อสักครู่นี้มีต้นไม้ที่มีหนามด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาเดินต้องคอยสังเกตนะครับแล้วบางครั้งเนี่ย เราอาจจะเดินไปเหยียบ แมลงหรือมดตัวเล็กๆนะครับต้องเป็นคนช่างสังเกตจริงนะครับ ถ้าจะศึกษาธรรมชาติเนี่ยนะครับ ในบริเวณป่านะครับ จุดชมธรรมชาติเนี่ยนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกชนิดของต้นไม้ต่างๆนะครับ เพิ่มความรู้ครับ ข้างทางก็จะมีจุด แวะให้พัก มันจะมืดๆนะครับคึมคึมทะมึนทะมึน ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว1 กิโลกว่า 1 กิโลกว่าแล้วครับ นี่ตัวนี้มีหนามด้วย ระวังนะครับ มีหนาม เจอไหม
แต่ไม่ได้กล้องผมจับไม่ได้
โอ้อันนี้แดงเลย สวยเลยครับอันนี้ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าปีนี้รู้สึกว่าจะน้อยนะครับผมไปที่ไหนอะไรก็แล้วแต่มันจะน้อยทุกอย่าง ฝนจะเยอะ ไปที่ไหนเขาหมอกเยอะปุ๊บพวกผมไปปุ๊บ ฝนตกทั้งวันครับ เป็นไงครับ นี่เสียงน้ำตกอยู่ด้านนี้ครับ แสดงว่าเจอของดีแล้วดินั่นไง นี่ครับเป็นไงเห็นไหมครับสวยงามไหมครับ ก็ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ข้างในมีเห็ดอย่างอื่นไม่รู้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดเมาส์ก็ไม่รู้ มาผิดทาง ฮะ ตรงนั้นเต็มเลยเหรอ ว้าว นี่ครับ จริงแล้วนะครับเห็ดแชมเปญนี่ก็เหมือนเห็ดทั่วไปที่ขึ้นตามขอนไม้นะครับในป่าต่างๆนะครับแต่รูปร่างของเขาเนี่ยครับเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นรูปลักษณะเป็นถ้วยหรือเป็นกรวยนะครับซึ่งจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ 10-35 มิลลิเมตรนะครับที่สีที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีสีส้มและสีแดงนะครับสวยงามครับลองมาดูกันครับไปทางน้ำตกเจ็ดคดเหนือนะครับตรงนี้นะครับ ขวามือ น้ำตกมีหลายที่นะครับแต่จุดหมายที่เราจะไปก็คือน้ำตกเจ็ดคดเหนือครับเหลืออีกประมาณ200 เมตร นะครับ นี่ เห็ด แต่ไม่ใช่ <laughs> เห็ดแชมเปญ
เห็ดถ้วยเห็ดแชมถ้วย
เห็ดชามใหญ่ชามตาไก่ ยิ่งเดินใกล้น้ำตก เท่าไหร่นะครับทางก็จะยิ่งชันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหมือนเป็นทางลงน้ำตกอะครับ ทางก็จะชัน นู่นค่ะน้ำตก ว้าว เดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ นู่นไงน้ำตกว้า ครับข้างหลังของผมครับน้ำตกเจ็ดคดเหนือนะครับตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะมาแล้วแล้วก็ระหว่างทางนะครับก็จะมีพวกเห็ดแชมเปญเราก็ถ่ายรูปแล้วแล้วเราสามารถมาแช่น้ำนะครับเวลาเดินมาควรจะมีน้ำติดตัวมาด้วยนะครับเล็กน้อยนะครับ ทางลงจะค่อนข้างชันนะครับต้องเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะครับลองมาดูกันครับสามารถเล่นน้ำได้ไหมผมไม่แนะนำให้เล่นน้ำนะครับมาแช่น้ำตัวเย็นๆดีกว่านะครับโอเคนะครับแช่ขาเย็นๆได้นะครับแช่ขาเย็นๆได้ นะครับ น้ำตรงนี้มันก็จะมีตรงด้านบน น้ำก็จะแรงลงมาก็ต้องคอยระวังนะครับทางมันค่อนข้างที่จะชัน ผมตกใจจริงๆเลย
ลื่นจริงนะเนี่ย
นะครับทางมันจะชันนิดนึงนะครับ หามุมถ่ายรูปไปดีครับเห็นว่ามันไม่สูงมากเนี่ยแต่มันต้องระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ มาก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว สวยไหมสวยนะครับสวยเป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปชมเห็ดแชมเปญนะครับที่ศูนย์การศึกษาและท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับเจ็ดคดห้วยก้อนเส้านะครับจังหวัดสระบุรีนะครับถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับฝากเพจนะครับเสือพาเที่ยวนะครับขอบคุณที่ชมจนจบครับ สวัสดีครับ